วันนี้น้องไบร์ทตื่นแต่เจ๊าเลยนะ ตื่นมาปุ๊บเนี่ยก็มากิ๋นนมกิ๋นหยังเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ฮู้นะครับว่าอันตะวาผมบอกว่าไบร์ทอันผูกไปกับป้อโรงเรียนเนาะนะครับ เปิ้นตึงตื่นเจ๊าขนาดนะครับ มาลงมาลุ่มปุ๊บเนี่ย กิ๋นนมกิ๋นหยังเรียบร้อยเสร็จนะ ผมก็อาบน้ำอาบต๋าเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็แต่งผ้าแต่งหยังเรียบร้อยเสร็จเนี่ย ผมก็จะขึ้นมาโรงเรียนนะครับ เปิ้นตึงรอนะครับเนาะ รอจะมาตวยนะครับ ป้ากับปาลูกขึ้นมาตวยเนาะ มาถึงปุ๊บเนี่ย น้องไบร์ทก็ลงเล่นก่อนเลยครับ หันดอกไม้ตี้สำนักงานนี่ก็เล่นดอกไม้เล่นหยังไอ้ก่อน หันหญ้าหยิบหญ้า หันหยังหยิบหยังเล่นจ๋นปอก่ายก่อนนะครับ ป้อจวนไป ไปลูกป้า ไปเซ็นจื้อป้า เดี๋ยวจะไปกิ๋นข้าวนะ ก็บ่ยอมไป แต่ก็เล่นอยู่หน้าหั้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นเล่นสักพักหนึ่งผมก็ปาขึ้นไปนะครับ ตี้ห้องสำนักงานนะ ต๋อนนี้ก็ยังบ่มีใผมาเตื้อนะครับ นะ ก็ปาน้องไบร์ทเล่นตรงนี้ก่อนเนาะ ก่อนจะเซ็นจื้อนะครับ เปิ้นชอบมาเล่นมุมตรงนี้ครับ มันจะมีกระถางนะ กระถางดอกไม้ตรงนี้นะ กระถางดอกไม้ปอบนี่นะครับ เปิ้นก็มาเล่นดอกไม้เล่นหยังนี่ก่อนเนาะ ความสุขของเปิ้นนะครับ ก็ปล่อยผ่อ ผมก็ผ่อดูห่างๆ เอานะครับ แล้วก็ปล่อยเปิ้นได้สัมผัสนะครับ ได้จับได้หยังเนาะ ได้เรียนรู้นะครับ ก็ปล่อยลูกไปนะครับ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งแม่เปิ้นก็โทรมาแล้วครับว่า กับข้าวใก้จะเรียบร้อยแล้วนะ นะ ก็ลงมาเน้อนะ วันนี้นะครับ แม่บ้านเปิ้นก็เตรียมกับข้าวกับป๋าจะเป๋นต้มจืดนะครับ ตึงป้อตึงลูกนะครับ กิ๋นต้มจืดนะครับ นี่ก็ปาน้องไบร์ทมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปาน้องไบร์ทมาล้างมล้างมือเรียบร้อยเสร็จนะครับ ก็มานั่งเก้าอี้ประจ๋ำตำแหน่งเนาะ มาเตรียมกิ๋นข้าวนะครับ อันดับแรกเนี่ยจะต้องเอาข้าวหื้อน้องไบร์ทกิ๋นก่อนนะครับ ยังบ่หื้ออาหารอย่างอื่นเตื้อนะครับ ถ้าหื้ออาหารอย่างอื่นเสร็จปุ๊บเนี่ย อย่างเช่นถ้าอาหารผักเนี่ยนะครับ ข้าวเปิ้นก็จะบ่กิ๋น เปิ้นก็จะกิ๋นกับผักนะครับ ก็เลยต้องเอาข้าวหื้อเปิ้นกิ๋นก่อนนะครับ แต่ละคลิปเขาเถอะครับ จะต้องเอาข้าวหื้อกิ๋นก่อน อย่างน้อยกิ๋นสัก 10 กำก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยเอาผักเอาหยังหื้อกิ๋นเนาะ วันนี้เปิ้นก็ชอบนะครับ สาหร่ายนี่เปิ้นก็ชอบขนาดในต้มจืดนะครับ นี่นะครับ หันละครับ น้องไบร์ทหันละก็เริ่มแล้วครับ เอาสาหร่ายหื้อก่อน อันดับแรกเปิ้นก็กิ๋นนะครับ เปิ้นตึงลำขนาด เอาหื้อลูกกิ๋นข้าวอย่างเรียบร้อยเสร็จก่อนนะครับ เฮาจะถึงกิ๋นข้าวเนาะ บ่อั้นนะครับ จะวุ่นวายขนาดนะครับ นี่น้องไบร์ทกิ๋นข้าวแล้วนะ อันป้อๆ แม่ๆ กิ๋นข้าวหรือยังครับ นี่ครับ น้องไบร์ทกิ๋นข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ป้อก็จะไปทำงานเนาะ กิ๋นข้าวอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ย จะขึ้นไปทำงานตี้บนโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็จะทำเกี่ยวกับคัดเกรดนะครับ ยังบ่เรียบร้อยเตื้อเนาะ แล้วก็มีงานหลายๆ อย่างอยู่นะครับ จะทำตี้โรงเรียน จะทำตี้โรงเรียนเสร็จนะ หลังจากน้องไบร์ทกิ๋นข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องไบร์ทต้องอาบน้ำอาบต๋านะครับ กิ๋นนมแหมรอบนึ่งก็หลับเนาะ หลังจากนั้นนะครับ นี่ตัดมาเป๋นภาพต๋อนเย็นเลยนะครับ น้องไบร์ทก็แต่งชุดสวยแหมแล้วนะครับ ป้อก็ปามาเดินหน้าบ้านนี้ ต๋อนนี้ก็ประมาณสัก 5 โมงนะครับ ก่อนกิ๋นข้าวจะต้องปาน้องไบร์ทมาเดินเล่นก่อน บ่อั้นบ่ได้ครับ เปิ้นจะงอแงนะครับ จะต้องเอามาปล่อยนะครับ ปลดปล่อยพลังก่อนนะ พลังเปิ้นเหลือหลายนะครับ ต้องเดินจะปอเมื่อยนะครับ ถึงจะกิ๋นข้าว บ่อั้นบ่กิ๋นข้าวหื้อเลยนะครับ ก็เดินหน้าบ้านนี่ครับ บางเตื้อก็ปาขึ้นไปโรงเรียนพ่องก็แล้วแต่วันเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นหน้าบ้านนี่ เปิ้นก็เดินกับปี้กะทินะครับ นะ ดูนี่เปิ้นฮ้องปี้กะทิจ้างแล้วนะครับ ฮ้องทิ ทิ ทิ บางเตื้อผมบอกว่าทิมา กะทิมา เอามือกวักกวักกวักกั๋นนะ ดูนี่เปิ้นเฮียนแล้วครับ ฮ้องปี้กะทิเสร็จเปิ้นก็เอามือกวัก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  ปี้กะทิเหียนะครับ เปิ้นก็โตยไปเรื่อยๆ เนาะ ก๋านเดินนี่นะครับ เป๋นชั่วโมงนะครับ ระยะทางจากนี่ไปบ้านครูบอยนะครับ กำเดียวนะครับ เปิ้นเดินเป๋นชั่วโมงปู้นนะครับ เปิ้นก็แวะไปสุดตางนะครับ หันอะหยังเปิ้นก็กำเล่น หันอะหยังก็กำเล่นเนาะนะครับ ก็หื้อเปิ้นได้เรียนรู้ไปนะครับเนาะ ต๋อนนี้เปิ้นยังน้อยอยู่ เปิ้นยังบ่ฮู้เรื่องเตื้อนะครับ หื้อเปิ้นได้สัมผัสธรรมชาตินะครับ ปล่อยเล่นดินต๋ามดินต๋ามทรายต๋ามหญ้าไปนะครับผม วันนี้เอาไว้เต้าอี้นะครับ สวัสดีครับ